สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มาทำคลิปชี้โชคนะครับให้กับชาวราศีเมถุนคนคู่หน่อยนะฮะ ว่าอิทธิพลดวงดาวเป็นอย่างไรบ้างนะครับเหมือนเดิมนะฮะ ก็คือวันที่1พฤศจิกายนนะครับ63เลขหรือดวงดาวสีน้ำเงินก็คือในราศีสีแดงก็จะอยู่ในนวางนะครับเราก็จะมาถอดกันนะครับแล้วว่าช่วงนี้ชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไรนะครับสังเกตที่น่าจับตามองนะครับก็คือว่าดาวเจ้าเรือนการเงินนะ ไปโคจรอยู่ เป็นมหาจักรนะฮะ คือดาวเจ้าเรือนการเงิน เป็นลาภะนะครับผมช่วงนั้นนะฮะ ตรงกับวันที่1ด้วยนะครับค่อนข้างจะสวยดีนะครับผม ในมุมนี้นะครับ สำหรับชาวราศีเมถุนนั้น ดาวเจ้าเรือนการเงินเด่นก็คือว่า ดาวจันทร์ใช่ไหมฮะเราก็เอาดาวจันทร์มาก่อน ถือว่าเด่นมากแล้วก็ได้ดาวจันทร์มาแล้ว นะฮะแล้วก็มามองมุมดาวอีกทีว่าสัมพันธ์ที่ดีไหมสังเกตนะครับว่าดาวที่เล็งกันช่วงระยะนี้เป็นดาว พฤหัสและดาวเสาร์นะฮะ ความหมายนี้จะมีทั้งในเรื่องด้านหุ้นส่วนหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะฮะ งานการหุ้นส่วนสัมพันธ์กับในความหมายข้างหน้าคือมรณะ นะฮะกับเรื่องที่ทางเห็นไหมมีดาวพุธอยู่ที่รอรับอยู่แล้วล่ะอาจจะมีปรับเปลี่ยนโยกย้ายสัมพันธ์อะไรนะครับ นั้นดาวจันทร์มีอิทธิพลค่อนข้างเด่นก็ทำให้ อยู่บ้านอังคารก็จะใกล้กันนะฮะในลัคนาช่วงนั้นก็ตกราศีมีนด้วยวันที่1พฤศจิกายนนะครับ ดาวอังคารก็ถามมีหน้าที่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงนะครับมฤตยูติดกันอย่างเงี้ยก็เรียกว่ากันไว้ก่อนนะฮะบางท่านไม่ชอบ0แต่ว่า02อย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้กันไว้ก่อน แล้วก็จะวางไว้นะครับผม อังคารก็ถือว่าใกล้กันนะฮะแต่ส่วนใหญ่แล้วดาวที่สัมพันธ์ที่ดีก็คือทั้งดาวพฤหัสนะครับแล้วก็ดาวเสาร์เพราะว่า ตีโกนกัน นะฮะ ดาวจันทร์เนี่ยดาวเจ้าเรือนการเงินสัมพันธ์กับดาวพฤหัสและดาวเสาร์คือเรียกว่าดาวตีโกนเป็น5นะ1 2 3 4 5คือราศีเมษนับพบไปนะฮะ1 2 3 4 5เห็นไหมครับผมความหมายก็เราติดดาวตีโกนกันนะครับ และยิ่งดาวพฤหัสช่วงนี้เป็นดาวที่เรียกว่าดาวเจ้าเรือนเกษตรค่อนข้างเด่นและโชคหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับสัมพันธ์ตรงนี้ด้วย ของชาวราศีเมถุนคนคู่นะฮะ นั้นดวงดาวและหมายเลขของตัวท่านนะฮะ ก็คือดาวจันทร์เด่นก่อนแล้วเราก็จะมาประกอบกับว่าใกล้กันนี่ดาวใกล้กันนะฮะ ดาวตีโกนก็จะเป็นเห็นไหม752นะหรือ572ก็ได้นะครับผม ดาวจันทร์ถือว่าเด่นก็จะไปประมาณว่าเมถุนถ้าคุณจะเสี่ยงโชคก็พยายามคิดว่าอ่ะดาวจันทร์เด่นก็ยืน2ไว้ก่อนอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ และดาวที่ใกล้กันทั้งสอง ดวงนี้ก็คืออังคารนะฮะ3ดวงเนี้ยอยู่ใกล้กันเห็นไหมฮะ0 2 3นะฮะถัดมาก็เป็นราหูเลยนะครับหรือจะ2 8ก็ได้นะครับ แต่พยายามผมวิเคราะห์ให้สั้นๆลงหรือเรียกว่ากระชับ นะฮะไม่มากมายในเรื่องของดวงดาวและตัวเลข ของชาวราศีเมถุนนะฮะ ก็รอดูนะฮะว่าท่านชอบตามที่ผมวิเคราะห์หรือเปล่า1จุดนะครับแล้วก็มีปัจจัยหนึ่งนะฮะ ที่ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนเกษตรเนี่ย เกษตรหมายถึงที่ทางนะฮะ แล้วก็สัมพันธ์กับดาวศุกร์ของตัวเจ้าตา หมายเลขคู่นี้ก็จะเป็นเรื่องที่แบบเบอร์บ้านหรือเบอร์รถอะไรอย่างเงี้ยสัมพันธ์ที่ดีก็สามารถที่จะอาศัยด้านโชคทางนี้ได้เข้ามาเหมือนกันนะครับและยิ่งประกอบกับว่าดาวจันทร์ช่วงนี้เป็นมหาจักรมันเป็นเรื่องของด้านการเงินที่เห็นอยู่ด้วยเป็นลาภะด้วยนะครับ ก็ลอง เป็นแนวทางนะครับชาวราศีเมถุนคนคู่นะครับผมวันนี้คลิปชี้โชคแล้วก็จัดเลขชุดที่คุณจะชอบตามนี้นะครับหรือจะชอบอย่างนี้ก็ได้นะครับ752ใช่ไหมฮะหรือจะเป็น572ใช่ไหมครับผม หรือจะเป็น2725อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับตรงนี้ถ้า2เด่นนะอาจจะเป็นเกณฑ์ที่เรียกว่าเข้ามาไหมนะฮะตามตำแหน่งของดวงดาวเลย ชาวราศีเมถุนคนคู่นะครับอ้อแล้วก็ คลิปนี้ที่ผมทำวิเคราะห์นะครับในอนาคตที่ผมจะวิเคราะห์เนี่ยปีหน้านะฮะท่านก็อย่าลืมสมัครติดตามจะได้ไม่พลาดนะฮะรู้ก่อนใครด้วยนะครับผม วันนี้ผมหมอณัฐวัฒน์นะครับขอลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ